Travel Content Contest โครงการประกวดคอนเทนต์เที่ยวไทย แชร์มุมมองใหม่ของการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เชิญชวนร่วมประกวดคอนเทนต์ท่องเที่ยวเมืองไทย ภายใต้ 3 หัวข้อ ได้แก่ แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติและการผจญภัย แหล่งท่องเที่ยวโครงการพระราชดำริ และแหล่งท่องเที่ยวศิลปวัฒนธรรม ส่งผลงานคอนเทนต์ท่องเที่ยวพร้อมภาพถ่ายไม่เกิน 5 ภาพ หรือคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน 60 วินาที เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2564 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและส่งผลงานได้ที่ tourismthailand.org/travelcontentcontest ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ และมาร่วมแชร์มุมมองใหม่ของการท่องเที่ยวไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการและอบอุ่นครับ เข้าสู่งานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการ Travel Content Contest นะครับ โครงการประกวดคอนเทนต์เที่ยวไทย แชร์มุมมองใหม่ๆของการท่องเที่ยว โดยในวันนี้ครับผมแม็กกรวินสิริอักษรขออนุญาตรับหน้าที่สำคัญพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะฮะต้องขออนุญาตพาทุกท่านครับมาทำความรู้จักกับโครงการนี้กันก่อน กับโครงการ Travel Content Contest ซึ่งบอกได้เลยครับว่านี่คือโครงการที่เป็นการจับมือร่วมกันระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ครับร่วมกันกับมหาวิทยาลัยศิลปากร เพื่อจัดประกวดผลงานคอนเทนต์ของการเที่ยวทั่วไทย ให้ทุกคนได้ร่วมแชร์ประสบการณ์ของการท่องเที่ยว ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะที่จะให้เกียรติขึ้นมากล่าวถึงความเป็นมาของโครงการ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยครับคุณยุทธศักดิ์สุภสรกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ คณาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากรท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ การท่องเที่ยวประเทศไทยนั้นเรามุ่งมั่นนะครับที่จะพัฒนาส่งเสริมให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างยั่งยืนนะครับเรามุ่งเน้นส่งเสริมสนับสนุนบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับเพื่อเสริมสร้างศักยภาพอุตสาหกรรมท่องเที่ยวบนพื้นฐานของความปลอดภัยและยั่งยืนนะครับโดยเพิ่มขีดความสามารถและศักยภาพด้านนวัตกรรมให้สนองต่อความต้องการของตลาดทิศทางและพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวในอนาคต การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือที่ท่านรู้จักกันดีว่าททท.นั้นจึงจับมือกับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับดำเนินโครงการผลิตเนื้อหาสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยโดยมีวัตถุประสงค์ส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวในรูปแบบที่หลากหลายด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาต่อยอดสร้างความเข้มแข็งทางการท่องเที่ยวกระจายการเดินทางท่องเที่ยวเชิงพื้นที่และเวลาก่อให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวบนพื้นฐานของการรักษาสมดุลระหว่างเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนตามหลัก BCG Model นะครับทั้งนี้เราได้แบ่งการดำเนินงานออกเป็น2ส่วนด้วยกันได้แก่ 1. การผลิตคอนเทนต์ โดยนำทรัพยากรทางวิชาการของมหาวิทยาลัยศิลปากรมาสร้างสรรค์คุณค่าและองค์ความรู้ส่งเสริมการท่องเที่ยว สนองการตลาดแบบรู้ใจนะครับหรือที่เรียกว่าเป็น Personalized Tourism ตามประเภทสินค้าทางการท่องเที่ยวทั้งหมด 6 หมวดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่วัฒนธรรม ทัศนศิลป์ สถาปัตยกรรม ผลิตภัณฑ์ แฟชั่น และก็อาหารนะครับ 2. เชิญชวนให้ภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมในการส่งผลงานเข้าประกวดด้วยการจัดทำเนื้อหาคอนเทนต์ประกอบด้วยภาพถ่าย หรือคลิปวิดีโอแหล่งท่องเที่ยว 3 ประเภท ได้แก่แหล่งท่องเที่ยวเชิงศิลปะและวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวโครงการพระราชดำริและแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติและการผจญภัย โดยจะเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2564 ทางเว็บไซต์ www.tourismthailand.org/travelcontentcontest สำหรับการตัดสินการประกวดเนื้อหาสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยแบ่งการตัดสินออกเป็น 2 ประเภทรางวัล คือรางวัลยอดนิยมจากการโหวตคะแนนมหาชน และรางวัลยอดเยี่ยม ซึ่งตัดสินโดยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศแต่ละประเภทจะได้รับเงินรางวัลบัตรโดยสารเครื่องบิน แพ็กเกจท่องเที่ยวโรงแรมที่พักและของที่ระลึกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งผลงานที่ผ่านการคัดเลือกจะถูกจัดเก็บเป็นคลังข้อมูล ทางการท่องเที่ยวในรูปแบบ Crowd Sourcing และบนเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกด้วย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ขณะนี้ รูปแบบการท่องเที่ยวออนไลน์จะสร้างความสุขและความผ่อนคลายให้กับคนไทยได้เป็นอย่างดีนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันผมคิดว่าทุกคนจำเป็นที่จะต้องให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการที่จะควบคุมนะครับการเคลื่อนย้ายการเดินทาง ดังนั้นการเที่ยวแบบออนไลน์เนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนจะเป็นผู้นำทางการท่องเที่ยวเป็นผู้สร้างคอนเทนต์และเทรนด์การท่องเที่ยวใหม่ๆโดยการใช้สื่อออนไลน์แชร์ภาพความสวยงามของประเทศไทย เพื่อบอกเล่าประสบการณ์บอกเรื่องราวดีๆจากการเดินทางของทุกท่านนะครับสู่ภาคประชาชนด้วยกันอีกทั้งก็ยังหวังว่าหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนจะสามารถนำไปใช้ในการจัดทำ content marketing ส่งเสริมการขายทางการตลาดอีกทางหนึ่งด้วยอันจะนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้และเศรษฐกิจหมุนเวียนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและผลักดันการท่องเที่ยวของประเทศไทยสู่ความยั่งยืนตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เรียนท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คณาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากร แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่าน กระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยศิลปากรได้เป็นส่วนหนึ่งในความร่วมมือของโครงการผลิตเนื้อหาสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย Creative Content Creation for Thailand Tourism Promotion เพื่อสร้างคุณค่าและองค์ความรู้ด้านการท่องเที่ยว โดยมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นสถาบันการศึกษาที่ถ่ายทอดความรู้และทักษะด้านศิลปะวัฒนธรรมมากว่า 77 ปี ผลิตบุคลากรสร้างสรรค์ที่โดดเด่น อีกทั้งยังเป็นแหล่งความรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศอีกด้วย ซึ่งองค์ความรู้และทรัพยากรดังที่กล่าวมานี้ คือขุมสมบัติอันทรงคุณค่าที่สามารถนำมาใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับการผลิต จัดทำเนื้อหาคอนเทนต์ทางด้านการท่องเที่ยว สนองการตลาดแบบรู้ใจหรือ Personalized Tourism ได้เป็นอย่างดี ในโลกปัจจุบันนั้น สื่อสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว และเป็นช่องทางหลักในการสื่อสารรับรู้ข้อมูลข่าวสาร
และที่สำคัญนะฮะต้องบอกเลยคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ อย่าลืมส่งผลงานเข้ามาร่วมประกวดกันเยอะๆนะฮะไม่แน่ครับของรางวัลหรือว่ารางวัลชนะเลิศต่างๆกว่า 20 รางวัลนี้อาจจะเป็นของคุณก็ได้นะฮะแต่ว่าสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ